สวัสดีครับ มาพี่น้องมา หาเก็บเห็ดมื้อนี้ วันพอแล้วง่ายแล้วล่ะ มาไกลได้มื้อนี้พี่น้องมาไกลครับผม เพียทางพยัคฆ์ ทางยางสีสุราษฎร์ เห็นบ่คุณ พาพี่พาน้องเพิ่นมา หาเรียนโคกเรียนป่ากินข้าวป่าพี่น้อง เสียง ออมแอมออมแอมอยู่ทางพุ่น มีบ่มีบ่ทางพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังบาด มันว่าเฮ็ดไข่ก็หลายพี่น้องแต่ว่าก็ห่างๆครับผมคนหลาย คนเต็มป่าเลยครับผม บ่ คนบ่ขาดจักเทื่อ ก็ได้กันก็บ่หลายดอกพี่น้องก็พอพ่อแจงพ่อนั่นอยู่ครับ ใครก็ อยู่บ้านอยู่ บ่บ่ทางนี้บ่มี มีบ่ทางพุ่น <coughs>
อยู่ไสอยู่กลางป่าหวานสิแล้ว นั่นเป็นหาเดือนนี้ล่ะพะนะ
พี่น้อง แซวอยู่ โอ้ยมันเฮ็ดทานบ่พี่น้องนี่เฮ็ดทานเด้นี่ แม่นบ่ แม่นแม่นแม่นเฮ็ดทาน บ่มีหมู่ที่ใดเนาะ เบิ่งห้อยไก่พี่น้อง เป็นจังไดนี่ แปดมักคักเลย <laughs> โอ้เพิ่นสิขุดเอาต้นนี้ไปปลูกบ่ต้นหยังน้อ เพิ่นเลยเอาบ่ขึ้นผู้เดียวที่ใดบุนี่ <laughs> โอ้ยเชียร์เขาอีหลีบ่จงไว้ท่าเลยว่านี่แหม เบิ่งอยู่น้ำโขด ใต้อันโขดน่ะนั่ง มาเกิดน้ำมันสั่นตัว พาพี่น้องหาเจ็บเพชรครับมามาเจ็บเพชรทำกันครับผม โขกปลาย่างสีสุราช มาไกลอยู่มื้อนี้ เหยียบหอดบุรีรัมย์พุ่นล่ะพี่น้อง อืมเฮ็ดกะหลายคนกะหลาย แบ่งกันไปผู้ละแจงสองแจง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
คอนเทนต์ทางนี้บุ
ก่อน เฮ็ดละโงกพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ยพ่อไข่เดียวนี่แหละครับผม อืม
เฮ็ดละงกแดงใจว่าอยู่ดอกน้อยๆแต่ปี
ดอกบักใหญ่เลย
โอ้ยจะผมอยู่ปะนะ มันแม่นเฮ็ดละงงอยู่ติ
แม่น หาหมูหาหมูหาหมู ลองใส่ตาก่อนเพิ่นสิมาหลบ โอ้หมุนโคกหมุนป้าไปพี่น้อง ไปทางฝุ่นเสียงแท้เซี่ยว น้องเฮ็ดหยังดอก อากลากอยู่นี่มันเฮ็ดหยังคะนี่ อืม มีวัดอยู่ตีแถวนี้ ไปแจ้งไปให้หลวงพ่อกินมังกรเปียง <laughs> ใส่เพี้ยนพอดีตัว มามา
สองดอกเลยยานแม่แปลงมาไทยก่อน นี่จะตั้งของหมอ
พออีกแล้วพี่น้อง บัดนี้เห็ดแดงที่ว่ามันเห็ดดำมันเห็ดขาว เออเด้อพี่น้อง
มันอยู่อ่อมเนี่ยมันนั่น นี่สองดอกเอาหากันเป็นเดียว
ไอ้เทละดอกพี่น้อง
เอาเจอดอก
ก็ม่วงแล้วบ่ ห่วยว่ามันรอเที่ยงแล้วไหม เอาคลิปนี้ก็คือเสียไว้ทำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง หาเห็ดก่อนครับผม จิว่าท่านเพิ่น โอ้ยเห็ดเพิงเห็ดเพิงหยังพี่น้องนี่บอกในเด้อดิ คอมเมนต์ให้ลุงพรในเด้อ นี่เป็นเห็ดเพิงนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน บอกกันใหม่คลิปหน้าครับผม คอยติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวที่ออก ต้องคลิปให้เบิ่งอีกจักคลิปจักตอนพี่น้อง อ่าคลิปนี้ยาวแล้วเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ